อยู่ๆก็มาหวานใส่ โอ้ก็ใจกับเธอ มาออกมาอ้อนอย่างนั้น ฉันรู้ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ
ฉันไม่รู้ว่ารักรักแล้วต้องไปที่ไหนกัน รักครั้งแรกอย่างฉันยังมองทางไปไม่เห็นเธอ
ยินดีที่ได้รู้จักแม้ไม่ได้รักก็ตาม ยินดีที่เคยได้ทำ
มีคำถาม
ว่า
รู้ไหมเราลูกใคร
ลูกใครครับ
ลูกสะใภ้แม่เธอไง
มองอะไรอะครับ หน้าหนูมันเมียพี่เหรอ
โอ้ เธอไม่ต้องทำเป็นรักถ้าเธอนั้นพร้อมที่จะจากไป
Put your hands up, oh, oh. Put your hands up, oh, uh-huh. Put your hands up. I gotta tell something. Oh, what's wrong?
แต่วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอเนี่ยพร้อมหรือยัง ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม เอาดีไม่เกินแล้ว พูดหน้ากระจกทุกวัน เตรียมใจเลยนะ จะพูดชัดๆให้ฟังครั้งเดียว ว่า ปาริดาดดีปิชามาชังตฟาดฟี แต่วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอเนี่ยพร้อมหรือยัง ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม เอาดีไม่เกินแล้ว พูดหน้ากระจก
ความน่ารักของเธอมันทำใจละลาย อีกหน่อยมันคงต้องไว้ ต้องโทษ
เธอคือนาง
ฟ้าที่เดินบนดินไอ้คนอย่างเราจะมีสิทธิ์มั่งไหม หน้าตาไม่ใส
แค่อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอคิดแค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you.
<laughs>
ถ้าสตอรี่เธอว่าง โพสต์รูปเราบ้างก็ได้นะ
ถ้าไม่ใช่แฟนอย่าปล่อยให้เขาทำอะไรกับเราแบบเป็นแฟนนะ เพราะว่ามันจะอันตรายกับเรา หัวใจคนมันไม่ได้มีสวิตช์ปิดเปิดได้ คิดว่าตัวเองอะหยุดได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินหลงเข้าไปในความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยแปลว่าเราต้องมีจิตใจที่แข็งแรง
มองอะไรนักหนา มีปัญหาหรือว่ามีใจ เขาไม่ได้ใจร้าย เขาแค่ไม่ได้รัก
แต่วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอเนี่ยพร้อมหรือยัง ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม เอาดีไม่เกินแล้ว พูดหน้ากระจก
เป็นคนในใจใครไม่ได้หรอก อย่างมากก็เป็นได้แค่คนสวย